เคชาวรวย เคชาวรวย อย่าผวนสิ อุ้ย อาหารจ้ะ ข้าวผัดปลาเค็มจ้ะ
ครับ
หมึกไข่ทอดน้ำปลาจ้ะ วุ้นเส้นผัด เอ่อชะอมกุ้งจ้ะ แกงส้มจ้ะ นี่ นี่มันเป็นอาหาร แกงส้มนี่คืออาหารเฉพาะถิ่นนะเว้ยแต่ละบ้านแต่ละนั่นก็จะไม่เหมือนกันนะ ส้มส้มพริกสด แกงส้มพริกสด แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจกันนะคนใต้เนี่ยชอบเรียกของแกงส้มบ้านตัวเองว่าแกงเหลืองใช่ไหม
แกงเหลือง
ที่จริงมันคือแกงส้มแหละแต่คุณเรียกแกงส้มคุณเรียกแกงส้มหมดแหละ
แกงส้มมาแล้วครับ
โอ้ยนี่เลิศนี่เลิศ นี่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 ดราก้อนบอล อืม อันนี้เลิศมากครับ อยากใครกินมามาลองกันได้นะฮะ อ่า อืม แฝงของจริงต้องหก อืม อร่อย เคชาวรวย หมาจ้า ปลาลิ้นหมาทอดโอ้โหดูดิฮะทอดให้จุยสุดเลยอ่ะ
โอ้โห
ร้อน
เนื้อมันไม่ได้เยอะมาก
อืม อยู่แถวแถวนี้แถวไหน
ปากน้ำปาน
นะแถวปากน้ำปราณใช่ครับ
อ่าปากน้ำปาน
search เจอมาเจอแน่นอน เอ่ออันนี้ห้ามพลาด ถ้ามาแล้วก็อย่าพลาดอันนี้นะ อุ้ย
ไข่เต็มเต็ม
ลาไปก่อนเอาแบบสั้นๆไม่ต้องยาว แค่นี้สวัสดีค่ะเฮ้ยเหลืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งมาแล้วค่อยนั่น
โอเค
เดี๋ยวรออย่างครับปูผัด
ต้นหอม
ต้นหอมต้นหอม นี่มันกันเชียงเนี่ย โอ้ย ตายตายตาย เลขที่ออก หนึ่ง หกสาม
ข้อสี่สี่สิบหก สี่หกยี่สิบสี่
อะไรอะไรอะไรพูดอะไร
เลขดิโอ้ย